มันดีมันวิ่งขึ้นไอ้เปา เปาเปา อี <laughs> ชื่อเป่าเปาเหรอ เป่าเปา เอาเปามานี่เร็ว เอา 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 นอนทำอะไร นอนทำอะไร อืม นอนละ ทำไมซนอย่างนี้ทำไมซนอย่างนี้ทำไมซนอย่างนี้ โอ้ย แม่ดูมันดิมันวิ่งขึ้น ไอ้เปา เนี่ยมันอย่างเงี้ยอยู่สองสามรอบแล้วเนี่ย ทุเรียนยังไม่ได้ปอกเลยรู้เรื่องเลยเหรอ อีกแล้วดูดูอ้อย หูมันดีด เออมันดีดบันได กวนอะ งงอะไรวะ ขยันเจาะจริงๆเลย อั่งเปา อี <laughs>
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O.
เออดม
With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a here and a there, here a